ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อเมย์สง่านิสัยกล้าค่ะ เป็นทีมงานของพี่กรณ์รัศมีเพนณเชียงรายนะคะ ใต้สายงานของพี่หมอกล้องค่ะ ค่ะ ครั้งแรกเลยเนาะ เวลา เวลาเราเจอคน เจอ เจอเพื่อนนะคะ หรือเจอ เอ่อ ผู้คนส่วนมากพี่เมย์จะทำออนไลน์อยู่ที่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปเจอ ไปเจอแบบว่าออฟไลน์เลย ก็จะทำออนไลน์อยู่ที่บ้าน ก็จะมีทักเข้ามาในเฟซนะคะ เราก็จะโพสต์ที่เป็นสาระเกี่ยวกับ เอ่อ เรื่องสุขภาพแล้วก็เรื่องรายได้นะคะ เสร็จแล้วเขาก็จะมีความสนใจนะคะ ทักเข้ามา เอ่อ เราก็จะบอกว่าระบบของเรามีการเรียนรู้ฟรีๆ ไม่ต้องเสียเงิน มีเวลาให้เลือกด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นถ้าคุณสะดวกเวลาเช้านะ คุณจะได้เรื่องสุขภาพเลยนะคะ แล้วก็จะมีวิทยากรมีมากด้วยความรู้ต่างๆนะคะ ที่จะมาให้ความรู้ของเราให้กับพวกเราเนี่ยฟรีๆเลยนะคะ แล้วก็จะมีผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์โอเมก้าสาม แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆของนิเคโอเนี่ยค่ะ ก็จะมาแชร์แบ่งปันกันนะคะ มาให้ความรู้ซึ่งกันและกันนะคะ เขาเรียกว่ามีความสุขนะคะในการที่จะบอกต่อหรือว่าแบ่งปันความสุขต่างๆให้กับเขานะคะ เขาก็จะมีความสนใจ เมย์ก็จะบอกว่าเอ่อชีวิตชีวิตของเราอะเนาะ บางทีอะความเจ็บป่วยมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ มันเลือกเวลาไม่ได้ เด็กเล็กหรือว่าคนโตเนี่ยก็มีการเจ็บป่วยอยู่ตลอดเวลา แล้วก็เวลาที่เราสละเวลาสั้นๆเพื่อจะมาเรียนรู้เพื่อดูแลสุขภาพของเราเองเนี่ยมันมันเลือกได้ เวลาที่เราจะเลือกเวลามาเรียนรู้เนี่ยมันเลือกได้อ่าก็สามารถที่จะเอ่อลองเข้ามาเรียนรู้ได้เลยค่ะ เขาก็จะบอกว่าอ่าลองจะทำยังไงคะ จะทำยังไงที่จะเข้าไปเรียนรู้ได้ เราก็จะ มีลิงก์ไลน์ให้นะคะ ตามที่ผ่านๆมานะคะ จะเสียเงินเรียนต่างๆ นานาเราก็จะมีหัวข้อยกให้เขาดูเนาะว่ามันจะเสียเงินเรียนมีคอร์สเรียนต้องไปเสียเงินต้องมีเทคนิคต่างๆ กว่าจะโพสต์ได้อะไรได้ แต่ที่นี่ไม่ต้องค่ะเรียนคืนเดียววันเดียวหรือชั่วโมงเดียวเนี่ยเราโพสต์ได้เรามีสมาชิกเข้ามาแบบเยอะมากเลยอย่างเงี้ยนะคะ คือมันเป็นธรรมชาตินะคะ คือการเรียนรู้เนี่ย พูดกันแบบเป็นธรรมชาติ มาจากความรู้สึกแล้วก็มาจากใจของทุกคนที่มาแบ่งปันน่ะเขาพอเขาเข้ามานะคะ ติดการห้องประชุมกันทุกคนห้องเรียนรู้กันทุกคน เพราะว่ามันได้รับความสุข มันได้รับการแบ่งปันที่มาจากใจของกันและกันนะคะ แต่ละคนจึงจึงจึงมีความรู้สึกว่า เฮ้ยเข้ามาในห้องเนี่ยมันไม่ได้น่าเบื่อเลย ทีนี้เราไม่ต้องเชิญเขาซ้ำนะคะเขาถามลิงก์มาเลยตีห้ายังเคยทักมานะคะว่าเปิดห้องหรือยังอย่างเงี้ยค่ะ เทคนิคของเราคือเอาความจริงใจให้เขาอะค่ะ พี่ก็จะตอบว่าเออเมย์ก็เจอแบบนั้นเหมือนกันละค่ะ เคยเบื่อเบื่อเบื่อเครือข่ายนะคะ เคยเบื่อมากๆ เพราะว่าเออมันเป็นการที่ว่าเราเจอปัญหาแล้วก็อุปสรรคต่างๆ แล้วเมย์ก็บอกว่าถ้า เรานะคะใช้ความเป็นกลางเพื่อที่จะเปิดใจของเรานะคะ ให้กว้างให้เต็มที่แล้วก็มาเรียนรู้กับมันนะคะว่า ถ้าเราไม่ทำจุดนี้ ถ้าเราเข้าใจจุดใดจุดหนึ่งแล้วเนี่ย ถ้าเราเข้าใจลึกๆเข้าไปเนี่ยมันไม่ได้ยากอย่างที่เราคิดเลยนะคะ ขอให้แค่เราน่ะเปิดใจเข้ามาแล้วก็เข้าใจให้มันมากที่สุด เรียนรู้ให้มันมากที่สุด แล้วเราจะผ่านจุดต่างๆ ที่ว่ายากได้หมดเลยค่ะ ถ้าว่าที่ RichHappy นี้นะคะ ไม่ไม่มีอะไรที่ว่า ง่ายแล้วค่ะที่พี่เมย์ผ่านมา ตรงนี้ง่ายที่สุดแล้วค่ะ เพราะว่ามันไม่ต้องไป เสียเงินตอกๆอะไรมากมาย แค่เรียนรู้แล้วก็เข้าใจลงมือทำกับมันแค่นั้นเอง ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ